วันนี้เพจ Pethmotor จะพามาแนะนำชุด ห้าสิบสาม ชักสาม สี่วาล์ว ลูกค้าเอาไปใส่รถ Honda Dream ร้อยนะครับ ชุดนี้ใส่กับตัวเวฟร้อยแล้วก็พวก Dream ร้อยได้นะครับ เวฟ Z เนี่ยจะใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้แค่ตัวเวฟร้อย เวฟ Z ข้อเขาจะเป็นข้อแขนสั้นไม่เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูก ห้าสิบสาม มิลของอาร์ตแบบสี่วาล์วนะครับ ปลบวาล์วเรียบร้อย ปาดหัวออก กระโปรงความยาวเท่าเดิมนะครับ เสื้อเป็นเสื้อใส่แข้งเดิมเรียบร้อยได้เลย ถ้าดีมเนี่ยต้องเจียแข้งนิดนึงนะครับ ฝาเป็นฝาสี่วาล์วเราเซตหลังวาล์วไปให้กดขอบ ห้าสิบสาม มิล ใบวาล์วก็เป็นแบบกึ่งล่างออกนะครับ หนึ่งฝา พอร์ตเขาเป็นรูใหญ่ ซี เอ็น ซี อยู่แล้ว เซตหลังวาล์วไปให้เรียบร้อยนะครับ ของเดิมเนี่ยหลังวาล์วตัว ไอ ดี มันมาค่อนข้างสั้นนะครับ เราก็ต้องเซตหลังวาล์วเพิ่มไป ถัดมาเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงแต่งชักสาม เป็นก้านดีมนะครับ ใส่ชุดนี้เข้าไปก็ใช้ประเก็นอลูมิเนียม หนึ่ง มิล จะพอดีกับโซ่ที่ให้ไปเลยนะครับ โซ่เราลิ้นแต่ง เก้าสิบเอ็ด ข้อนะครับ ลูกสูบเนี่ยเป็นของอาร์ต มีแหวน มีสลักนะครับ อันนี้เป็นประเก็นตีนเสื้อแท้หนึ่งแผ่น ประเก็นฝาเนื้อทองแดง ห้าสิบสาม นะครับ คอลีดก็เป็น ซี เอ็น ซี เหมือนกันนะครับ หนึ่งตัว มีฝาปิดแต่ง ซี เอ็น ซี ให้ อุปกรณ์ในฝาครบนะครับ มีแกนกระเดื่องแคม น็อตขันฝาสูบ แล้วให้แหวนทองแดงไปด้วย แล้วก็แหวนรองสปริงเนี่ยให้เป็นตัวสแตนเลสตัวบางนะครับ แล้วก็สปริงวาล์วแล้วก็กระเดื่องวาล์วนะครับ รีเทนเนอร์ประกับวาล์วแล้วก็ซีลกั้นวาล์ว ตัวนี้ฝาปิดตัวตั้งวาล์วพร้อมกับ O-ring มีประเก็นหนึ่งมิลให้ไป มันก็เมื่อใส่ประเก็นหนึ่งมิลเนี่ยลูกจะต่ำกว่าปลอกนิดนึงนะครับ แล้วก็โซ่มันจะพอดีเลย ชุดนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ซื้อไปก็ลูกค้าสามารถจับใส่ใช้งานได้เลยนะครับ ใส่พวกเวฟร้อย ดีมร้อย ชาลงชาลีเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับ ชาลีเนี่ยถ้าเสาตรงกันก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็พวกรถพวกรถจีนอย่างเงี้ยก็สามารถแปลงใส่ได้นะครับ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ